สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสมรชาแนลจ้า
พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
โรงเรียนบ้านอะไรสอนสอนฤาษี
เรามาถึงแล้วโรงเรียนบ้านสรสรศรี
สอฤษีนะคะ นี่ มาหลายขั้นนะคะนี่นะคะ
สฤษีหนวดเงา
สรศรี
สอฤษีนะคะนี่นะคะ
นู่นน่ะคุณลุงนะนำขบวนนะ
คุณลุงอยู่ข้างหน้า
ตามด้วย
น่าจะมอบน้ำเนาะ
ชิดปากแปร
มอบทุนเนาะ
มาเอาน้ำให้ที่โรงเรียนนะคะ
น้ำไปวัดบ่พอ
ตามด้วย
นี่
อ๋อ น้ำ
แอด
คุณลุง
ไปโรง
ชัย
ไปวิ่งรอแล้วนะคะ
พยาบาลนะคะมอบทุนการ
นะแล้วก็มี
อ่าแล้วมี
ศึกษา
นะอนุวัตศูนย์หนึ่งนะครับ
นางรำมาลำรอด้วยเหรอคะ
มีรถของพ่อ
เอ้า
อ้าวมีนางรำ
มี
เป้า
มาลำต้อนรับด้วยเห
นางรำมาต้อนรับมัน
โอ
รอโอ้
มายายหมอน
้
เดี๋ยวเราทำไมไม่ใส่ชุดนางรำมาลำด้วย
โอ้
ไม่หรอก
สวยงามมากนะฮะคณะนางรำ
โอ้
มาแล้วนะมารำต้อนรับ โอ
อ้าว้ทีมของเราก็จัดเต็มมาเหมือนกัน
วันนี้ไงนางรำที่เคยไปรำที่วันงานบวงสรวงองค์ปู่นี่แหละนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไปต่อนู่น
มา
โอ้นะคะ
อ้อมไปนู่นไป
อ๋อนะฮะทุกคน
คุณลุงก็ลงแล้วนะคะ
นะฮะทุกคนเป็นนางรำที่เคยไปรำวันนั้นนั่นเองนะฮะโอ้จำได้แล้วนะฮะตื่นเต้นตื่นเต้นนะฮะ
มาแล้วมาถึงแล้วนะคะน้ำเต็มคันรถนะคะ
เป็นครั้งแรกที่เราได้ นะเข้ามานะฮะที่บ้านหมู่บ้านนี้นะฮะ
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ โอ้ นี่คุณลุงนะคะ
เรียกรถป้าฟื้นมาหน่อย
นางรำก็มาต้อนรับเลยนะคะนั่น สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ
พอได้พอได้ยินอยู่
ทุกครั้งเราจะเห็นนางรำไปที่ทุ่งนาลุงพล วันนี้ยูทูบลุงพลมาที่บ้าน
พี่ล็อกรถแล้วใช่ไหม สรศรี
บ้านสอรา
จ้าจ้า
ได้มาบอกพ่อแต่คณะนางรำ
อ่านได้ทั้งสองแบบ
ได้สองแบบจ้า
อ่านได้สองแบบ
สอนสีค่ะ ป้าก็อยู่นู่นนะคะ FC นะคะ ป้ามาแล้วนะคะนี่
ลุงอยู่นู่นมาทางนู้นอ้าวตอนมาเด็กไม่ไปด้วยเหรอ มอบทุนการศึกษา โอ้โหให้กับนักเรียน ต่อแถวต่อแถว
ค่ะ ฝากเลยค่ะ มามามาเอาใส่ โอ้
ใครมีขากล้องก็
ใช่
ผมไม่มี
โอ้บ่มีขาเอาคนถือจะบ่มาถึงมื้อนี้
ถือให้ป้าอยู่
เออต้องมีของก็บ่ต้องถือตัวเอาไปลงกับป้าตัว
ไปหากินเอาแน่
บ่บ่ไม่มี
เป็นของเขาหามัน
แอมแปะติดหมุนเลยติดหมุนเลยติดล็อกไง
ไล่ของเขาอยู่ด้วย
ได้แล้วโอ้โห
อย่าไปเตะน้องเขาเลยนะ
อันตรายเลยเนี่ยโอ้ขากองอันตรายเลยว่ะ
ยายยายสมอนออกมาเถอะมาเดี๋ยวเป็นลงเป็นแรงไปมันจะยุ่งยาก
สลับสลับกันสลับกันเอาสลับกันผู้หญิง
เออ
มันจะดีเนาะสลับกันทำบ้างแม่มันยกโตเลย
ใครอะใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อยู่จะค่อยค่อยกันยัง
ว่ามันเดี๋ยวมันมาเต็ม
สองแถวนี่เอาผู้ชายผู้ชาย
เอาผู้ชายผู้ชายถือกล้องผู้ชายถือกล้อง
ก็เลยบอกว่าถือโอกาสให้เขาเจ้านะ
ครับให้ผู้หญิงได้ออกให้ผู้หญิงได้ออกจอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เห็นแก่ตัว
งานนี้ผู้หญิง
เราสลับกันเราสลับ
ผู้หญิงลุยห้ามห้ามบ่นนะไม่บ่นไม่บ่นบ่นห้ามบ่น
เห็นแก่ตัวเรา
ช่วงนี้ผู้ชายพัก
เราอ่ะจะเข้าแต่ผู้หญิงอะเขาอยากเข้าก็เลยให้เขาเข้า
เออผู้ชายถือกล้อง
ใคร ใคร
ใครเท่าไหร่
เราอะอยากเข้าแต่เขาอะเข้าไปก่อนเรามันเต็มเราก็เลยเข้าไม่ได้
มันเลยไม่มีที่เข้า
เออไม่มีที่จะเข้า
ใครเท่าไหร่ใครยังมาใครเอามาเมนู
ยี่สิบห้าแพ็คแพ็ค
หามัดหามัดหาตั้ง
ไข่มาหนึ่งตั้ง
หาแพ็ค
ไปสิเอาใครครับ
บอกไอ้ยกขึ้นแล้ว
บอไปถือกล้องให้คอย
ฝากด้วย
อยู่ชิเลอร์อยู่ที่ไหน เขียนแล้วเพราะว่าเรามาเป็นเรื่องไม่ต้องเขียนอะไรแล้วเรามอบเลย
เขียนเลยปากกาเลย
ปากกาไม่มี
เขียนทำไมก็เรามามอบให้ตัวเอง
อันนี้อันนี้มี FC ฝากมานะ
ป้าไม่มีอะไรมากนะป้าเป็นคนมากพิธีนะไม่ต้องเขียนอะไรก็ลุงป้ามาเองเนาะใครใคร
ไปเอาอยู่
ใครกำลังไปเอาอยู่ครับ
ไปเอาอยู่ครับ อยู่ซิเลอร์ไปพืชแอคซอน
ตอนนี้เราก็มาอยู่ห้องนักเรียนปอะไรก็ไม่รู้นะคะ
โอ้ สุดยอด FC อยู่ซิเลอร์ไปพืชทอดแอคซอนฤาษีที่นะเป็นตาหักแท้
เอาเอา
ขอขอเรียนเชิญ
อยากทานกล่องใหญ่ด้วยนี่
อ๋อเรียน
มาแล้วครับไข่
เรื่องเลย
รวมเริ่มรวมกันแล้วครับ เริ่มรวมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มเริ่มเท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ขออนุญาตคุณครูท่านหนึ่งครับมารับ
หลาย ๆ ท่านเลยตัวแทนเลยครับ ตัวแทนเอ่อไหนผู้อำนวยการ
เด็กๆด้วย
คุณป้าคะร่วมฮะเขาจะรู้อีกไหมเนี่ย
มีใครร่วมอีกไหม
นี่ถือมาแล้ว
สี่โรงเรียน เราจะไปกันสี่โรงเรียนกับอีกสองโรงพยาบาลนะครับ
เล็กๆน้อยๆค่ะพอดี จัดการวันเด็กเมื่อกี้
สี่โรงเรียนกับสองโรงพยาบาล
เราก็เลยว่า เราจะมาร่วมเอ่อเป็นค่าอาหารกลางวันเด็ก
กระเป๋าตังค์อยู่นี่ครับค่ะ
หน้ากล้องทำไมมันแคบ
กระเป๋าหลายใบค่ะเพราะคนหลายใจ
อ่ะ มันไม่ได้มุมป้า อันนี้ของยายมันได้
เอาดูสิมน
คณะ
โอ้เดี๋ยวไปโรงเรียนไหนก็ได้
เอาถือน้ำหน่อยไหมครับถือน้ำถือไปเอาพ่อปุ๋ยทำไปเลยช่วยถือเลย
ๆอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ
เออ
อืม
ก็อ่ามันเป็นกิจกรรมวันเด็กเมื่อกี้นี้ที่เราทำกิจกรรมที่นาลุงพลแล้วก็มี FC ร่วมค่าขนมร่วมอะไรเยอะแยะมากมายเลย วันนี้ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมอาหารกลางวันเด็กๆ โรงเรียนละแวกใกล้ๆบ้านเรา ก็ถ้ามีโอกาสดีๆปีหน้า ถ้าจัดงานวันเด็กก็เชิญทางโรงเรียนเอ่อให้เด็กๆ ไปร่วมกิจกรรมก็ได้นะคะ มีการแจกของรางวัลเยอะแยะมากมายเลย วันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆค่ะค่าอาหารกลางวันค่ะมาก
ครับ
ค่ะมากค่ะ
เดี๋ยวครับว่ากระเช้าเหรอ
ตอนนี้นางรำตั้งแถวแล้วครบแล้วครบแปดแล้วใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวไปดูนางรำต่อ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณคณะครูนะครับ ที่ให้การต้อนรับนะครับ แล้วก็มีนางรำพร้อมที่จะรำจริงแล้วไม่อยาก ไม่อยากให้รำด้วยเป็นความปรารถนาดีแล้วก็